โอ้เรียบร้อยฮะ ดีมันหักกลางนะครับ ถ้ามันหักตั้งแต่โคนนี่เป็นแบบปาดกำแพงมันเลยคุณผู้ชมนี่นะ ปรากฏว่าด้านในมีแมงตึงนะครับ ผมมาดูเนี่ยหากมันออกแล้วครับ ที่เราปลูกไว้ตอนนั้นนะครับ คลิปนี้เริ่มต้นจากการแอวถ้ำนะครับผมวัดนี้ชื่อว่าวัดถ้ำวัวนะครับ อยู่บริเวณตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมเข้ามาถ่ายบรรยากาศได้แป๊บเดียว แต่ว่าก็ต้องเดินทางกลับ เพราะว่ามีเหตุการณ์ต้นไม้ล้มนะครับผมเป็นต้นไม้โจกเนาะมันล้มทับสวนบัวหิมะของเรานะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปกันเลยครับ
มาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชม วัดถ้ำวัวครับ อันดับแรกเข้ามาเจอก็จะเป็นสิ่งปลูกสร้างครับ หน้าผาสูงชัน แล้วก็มีรูปปั้นพระพุทธรูปต่างๆ มีพระสังฆจาย โอ้อันนี้ดอกอย่างลำโพงอ่ะไม่หรอสวยงามสวยงามเปิดมาให้ใจเสียงดังนะครับคิดว่าคงจะมามีภัยนะครับ เพราะว่าด้านหน้ามันมีรองเท้าเนาะ ถ้ามีคนอยู่ต้องเห็นรองเท้าถอดอยู่ด้านนอกนะครับ เราจะเข้าไปนะครับ วัดถ้ำวัว วัดถ้ำวัว อ๋อ ด้านนี้ก็มีพระพุทธรูปครับ มีพระพุทธรูปอยู่สูงขึ้นไปนะครับคุณผู้ชม ถ้ามีรองเท้าจอดอยู่เนี่ย ผมจะใจเสียงมาได้เนาะ เพราะว่าอาจจะไปรบกวนการปฏิบัติธรรมของเปิ้นนะครับ แต่ว่าเราดูตะกี้มามีรองเท้านะครับ แสดงว่ามีแค่เรา อันนี้เพิ่นทำลูกตะข่ายไว้นี่น่าจะกันนกหรือว่าค้างคาวนะครับ อาจจะไปสร้างความเสียหายให้ภายในถ้ำได้เนาะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมเรื่อยๆนะครับ เข้าทางไหนเอ่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่ามันเปิดตรงไหน น่าจะเปิดตรงนี้หรือเปล่า อ๋อนี่มีตัวเกียวนี่
ทริปเดินทางเข้าถ้ำคงต้องสิ้นสุดลงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามีข่าวร้ายว่าต้นอ่าต้นต้นไม้โจกนะครับหรือว่าตามภาษาไทยเพื่อนฮ้องว่า อ่าต้นตะคล้อนะครับต้นตะคล้อยักษ์เนี่ยมันโดนไฟไหม้นะครับไฟไหม้แล้วก็ล้มมาทับพื้นที่บริเวณที่เราปลูกเป็นสวนบัวหิมะนะฮะก็เลยต้องกลับมาเพื่อเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับผม อ่าก็ถือว่าแบบล้มทับแบบเต็มพื้นที่เลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือแต่โชคดีที่ว่าบัวหิมะของเรานี่มันยังบ่ได้บ่ได้โผล่พ้นดินมานะครับ มันยังอยู่ในดินอยู่ก็เลยรอดไปนะครับผมเดี๋ยวต้องเอาอ่าพนักงานมาตัดกิ่งแล้วก็ต้นมันออกไปนะครับผม โอ้เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย <laughs> สวนบัวหิมะครับผมดีนะมันมาออกเถอะนะครับมันหัวมันอยู่ในดินนี่มันมีปัญหาก็ โอ้โห ไม้โจกนะครับคุณผู้ชมหรือว่าตะเคราะห์ตะเคอใหญ่ แม่นก่อนตะข้อแม่นอนเนาะ หักลงมาครับ โอ้โห ดีมันบ่โดนกำแพงนะครับผม ไฟไหม้ครับแต่ว่านี่ผู้ซื้อว่าจะมีไฟไหม้ป่าแล้วก็มันลามมาติดต้นไม้ใหญ่นะครับผม แล้วมันก็หักลงมานะฮะ เรียบร้อยครับผม แต่ว่าบัวหิมะเขายังมาออกนะครับโชคดีไปอยู่ใต้ดินครับ เดี๋ยวจะต้อง บอกแจ้งผู้นำชุมชนแล้วก็เดี๋ยวให้คนงานมาตัดออกนะครับผม อันมาได้ปล่อยไว้เองนี่ อันนี้ไฟยังหมดดับเลยนะครับยังไหม้อยู่เลย อันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห ลำใหญ่มากๆเลยครับ นี่ครับโอ้โห อือแล้วมันดูดูมันไหม้ครับอันบนนี่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับอาจจะหักลงมาได้เนาะ โอ้โหดูนี่ครับ เต็มเต็มเลยครับเต็มสวนเลย ตัดแปลงเขียงนะครับจะดีอะไม้ไม้โจกนี่นะเอาแปลงเขียงนะเพราะนิยมกันมากมากเลย แปลงลูกนั่ง ดีมันหักกลางนะครับถ้ามันหักตั้งแต่โคนนี่เป็นแบบปาดกำแพงมันเลยคุณผู้ชมนี่นะ พอดีมันหักกลางมันก็เลยสั้นหน่อยนะครับมีความคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเอามาแปลงบ้านแปลงอย่างอยู่ที่นี่เนี่ย ต้นไม้ใหญ่อยู่นี่มันอันตรายเนาะ เออ อยู่ได้มาวางเดียวบ่ได้ไหม ไฟไหม้หักลงมาครับ นี่ตัดแปลงเขียงแปลงเก้าอี้นั่งครับ แต่ต้องไปแจ้งผู้นำชุมชนก่อน เต็มที่เต็มพื้นที่เลยนะครับเนี่ยในระหว่างที่ไฟไหม้ต่อมันก็หักลงมาเป็นระยะระยะนะครับคุณผู้ชม ยังถือว่าอันตรายอยู่ อันบนนั้นหักอยู่มาอยู่เรื่อยๆเนี่ยระวังเนอะ ตกแย่ๆอยู่นะ กวางไว้ไหม
แรงขึ้นเลยเนี่ย
กวางถึงไหนก็
แรงเหมือนยับอย่างไว้อะ
ฮะ
โอ้ แรงขึ้นต้นเนี่ยน่ะ
กวางอะ
ผมนะ
กวางถึงไหน
ถึงเนี่ยเหรอ หมูนะผมเนี่ยขึ้น
กิ่งไหนกิ่งน่ะ กิ่งนี่กวางอะ
ไหน มันแน่นะ
แล้ว มันจะแปลงลูกนั่งมาได้กันเนาะ จะกวางหน้ากวางน้อยได้นะ
ติดหูหัวแลนโซดออก <laughs> เออหัวตีแลนเนาะหันก็
มีหูอยู่ห้านกะ
หันละ
อ๋อเออเออเออ
นี่เป็นหอยแลนนะครับคุณผู้ชมหรือว่าภาษาไทยห้องอย่างตะกรวดบ่ใช่กะ
ปวดปาก
ตะกรวดผมจะแลนนะครับตัวแลนน่ะอันนี้หอยตีนมันนะครับ อืม ตื่นหูไว้วะ ลูกน้ำจะไปปล่อยสวนสัตว์วะ <laughs> จริง
ใจมันทับปากต้นไว้ เดี๋ยวไอ้สีไม้นี่นะมันจะผูกผมเนี่ยนี่มันจะเอาไม้แลมแลมแลมมันจะผูกผมเนี่ยนี่
อันที่หันมานักๆนี่ไม่ใช่ว่าจะมาจ่วยนะครับคุณผู้ชม ลุงดำก็จะมาเอาเขียง
มาเอาอย่างเดียวนะ
น้าศีลก็จะมาเอาโกนพึ่ง <laughs> ไอ้แม่ไก่แดงจะมาโกมท่านครับเดี๋ยวเนี่ย <laughs> อันนี้บัวหิมะมันโผล่ขึ้นมานะครับคุณผู้ชมอัน ตะกี้ตอนตอนไม้ก้นนะครับมันไปปืดเง่ามันขึ้นมาแล้วก็ผมมาดูเนี่ยหากมันออกแล้วครับที่เราปลูกไว้ตอนนั้นนะครับหากมันออกแล้วก็หน่อมันเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยหน่อมันขึ้นมาแล้ว ใจชื้นเลยครับแสดงว่าอันที่เราปลูกไว้นั่นก็ขึ้นหมดละแต่ส่วนที่โดนไฟเผานะครับ คิดว่าน่าจะ น่าจะบ่ขึ้นครับ ไฟเผามัน เดี๋ยวจะฮื้อไอ้แดงเขานะครับลุงดำกับไอ้แดงเขามาอันนี้ มาตัดลุงดำมาเอาหลัว แล้วก็เดี๋ยวเขาจะทอน ทอนต้นไม้โจกนี่เปิ้นเอาแปลงเคียงนะครับไม้โจกเนี่ยเปลี่ยนเคียงเน็ตแล้วผมจะเอาลูกไปทำเป็นเก้าอี้นั่งตัว ตัวนี้เวลาบ่ายสามกว่าๆครับแรงไปติ๊กๆแล้วคุณผู้ชมแต่ว่า งานของเราก็ยังไม่เสร็จนะครับโอ้โหกว่าจะเคลียร์ออกพื้นที่ได้นะครับ อันนี้ไฟไหม้แล้วนะครับเนี่ย ต้องเคลียร์ออกพื้นที่ให้ไวที่สุดนะครับ ดูว่า โอ้ควันออกอุยๆเลย
โต๊ะไปดูเราเนี่ยพอเดียวหมดแล้วใช่ไหม
นี่นะครับ เนี่ยมันไหม้ด้านหลังนี่นะครับ
มันหินแล้ว
เป็นไงบ้างสวนบัวหิมะของเรา <laughs> แต่โชคดีนะครับคือว่ามันยังหมอออกเตื้อเนาะ หัวมันยังอยู่ในดินอยู่นะครับ ถ้าหัวถ้ามันต้นมันออกมาประมาณสักศอกหนึ่งแล้วก็ มันหักใส่นี่โอ้โหเสียหายมากๆเลยนะครับเนี่ยแต่อันนี้หัวมันอยู่ในดินครับไม่มีไม่มีผลนะครับผม โชคดีไป เรายังจะได้กินบัวหิมะ มันออกหากออกหัวออกหน่อหมดแล้วครับอย่างที่ผมทายให้ดูเดี๋ยวนี้ นี่ปกติตัดอันนี้เอาแปลงเขียงนะครับ เพราะว่าไม้ไม้โจกเนี่ยเพื่อเอาแปลงเขียงนี่มันดีเนาะแต่ว่าหูมันหนักครับนี่ ได้เป็นบางอันบางอันก็ได้เป็นบางอันครับบางอันก็เป็นหูแต่ไม่ได้ เอาแปลงเก้าอี้นั่งได้อยู่ครับ โอ้เสียหายครับเสียหาย มันเป็นแมงอะไรอย่างก็ แมงตึง ที่มันตอมหูตอมตาเขาน่ะ โอ้นี่ครับคุณผู้ชมตัดออกมา ปรากฏว่าด้านในมี แมงตึงนะครับ ด้านนี้น้ำหัวมันเป็นน้ำหวานนะครับคล้ายๆผึ้งคล้ายๆมิ้นท์นะนะ โอ้หางมันใหญ่ขนาดเลยอ่ะ อันนี้ไข่มันนะครับเนี่ยไข่เต็มเลยเป็นชั้นเหมือนชั้นเหมือนไข่ผึ้ง ไข่มิ้นท์นะครับ แต่ไม่สามารถ ย้ายไปเลือกสู่เขาอยู่นี่มันได้ละเพราะว่าไม้มันโดนไฟไหม้ วันที่สองของการตัด ต้นตะเคอหรือว่าต้นบะโจกนะครับเพราะว่าไปขออนุญาตผู้นำชุมชนแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องเรียบร้อยก็ต้องเคลียร์ออกจากพื้นที่นะครับโอ้โหใช้เวลาสองวันแล้วนะครับเนี่ยอันนี้เริ่มวันที่สองแล้วยังได้แค่นี้นะครับผม ต้องเคลียร์ออกทั้งหมด อันผลผลิตเขาจะเสียหายนะครับ เล่นเอาค่ำเลยครับคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับได้ไม้มาทำฟืน เพียบเลยครับ เอาไว้หิงหนาวก็ได้นะครับเนี่ยแต่อี้เอาไว้เป็นเก้าอี้นั่งก็ได้ครับ เป็นไม้ไม้โจกนะครับ หรือว่าไม้ตะคล้อเนาะ เอาทำฟืนทำถ่านอย่างดีเลยครับผม ก็เล่นเอาค่ำกันเลยทีเดียวนะครับมืดละคงบ่ได้หันหน้ากันแล้วเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับเริ่มจากการที่เราไปแอวถ้ำมานะครับไปแอวถ้ำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อ่าพอดีมันมีเหตุการณ์เนาะมันมีเหตุการณ์ที่ไม้ล้มทับสวน บัวหิมะของเรานะครับแล้วก็ทีนี้ก็เลยได้จ้างคนมาตัดมาเคลียร์ออกแต่ว่าสวนไม่ได้รับความเสียหายเพราะว่า บัวหิมะมันยังบ่าแทงหน่อขึ้นมาบนดินนะครับ หัวมันยังอยู่ในดินดูก็เลยไม่ได้รับความเสียหายครับผมขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ